ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอร์ ภัณฑิลา ยังอิ่มเอมความสุข บอกชัดๆ ปมทุ่มงบ สิบ ล้านจัดงานแต่ง แอร์ ภัณฑิลา อิ่มความสุข ตอบปมทุ่มงบ สิบ ล้านจัดงานแต่ง เนรมิตพิธีวิวาห์ในฝันให้อลังการสมความตั้งใจจริงหรือไม่ แอร์ ภัณฑิลา ยังอิ่มเอมความสุข บอกชัดๆ ปมทุ่มงบ สิบ ล้านจัดงานแต่ง เข้าประตูวิวาห์ไปหมาดๆอีกคู่ครับ สำหรับ แอร์ ภัณฑิลาฟูกิน และไอซ์รัชสิทธิ์ มั่นคงธนทรัพย์ บ่าวสาวป้ายแดง ที่เพิ่งลั่นระฆังวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จัดพิธีแต่งงานขึ้นที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพ ทว่างานนี้กลับมีประเด็นให้ได้ตาลุกวาว เพราะความอลังการของงานแต่งงานแอร์ ภัณฑิลานั้นถูกมองว่า งานดังกล่าวทุ่มงบ สิบ ล้าน เนรมิตจริงหรือเปล่า ล่าสุด แอร์ ภัณฑิลาได้ออกมาตอบประเด็นนี้เปิดใจผ่านนายเอนเตอร์เทนว่า ผ่านวันแต่งไปแล้ว แต่ความสุขยังคงอยู่ และรู้สึกว่ายังมีความสุขอยู่เลย ซึ่งตนเองยังคุยกับแฟนอยู่เลย และยังนั่งอ่านคอมเมนต์ของทุกคน รวมไปถึงนั่งดูในสตอรี่ว่ามีใครแท็กมาหรือเปล่า เพื่อเก็บความทรงจำนี้ไว้ เนื่องจาก ไอ จี Story อยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงพยายามเข้าไปรีโพสต์เอาไว้ ถ้าครบหนึ่งปี มันคงจะเด้งให้เรารีโพสต์ได้จำอีก ซึ่งมันเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่ตนเองมีความสุขมาก และมีความหมายมาก ทำให้ตนเองหายเหนื่อย โดยตั้งแต่งานวันแต่งงานจนถึงวันนี้ยังไม่ได้นอนเลย เพราะยังคงตื่นเต้นอยู่เลย ซึ่งในวันแต่งงานตนเองเหมือนเป็นไบโพล่ามาก เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ พอคุณพ่อและเพื่อนๆ ขึ้นอวยพรตอนแรกๆ ก็ขำอยู่ แต่อยู่ดีๆ ก็ร้องไห้ เอาจริงๆ ความสุขของหนูคือ อยากเห็นคนที่เรารักมาร่วมงาน และมีความสุขเช่นเดียวกัน หนูไม่มีอะไรจะตอบแทนเลยค่ะ ซึ่งการที่ตนเองลงรายละเอียดทุกๆอย่าง การให้เกียรติคนที่รักและคนที่แคร์ เพราะไม่รู้จะหาโอกาสไหนในชีวิตตอบแทนคนอื่นได้อีกแล้ว แอร์ ภัณฑิลาเล่าด้วยใบหน้าอิ่มเอมความสุข ทั้งนี้ แอร์ ภัณฑิลายังได้ตอบประเด็นเรื่องงานแต่งงาน ปมทุ่มงบ สิบ ล้านอีกว่า ไม่จริงหรอก ไม่ถึงหรอก ไม่อยากให้มองที่ตัวเงินเลย อยากให้มองเรื่องความใส่ใจ ซึ่งแอร์รู้สึกว่าแอร์อยากจ่าย ไม่เป็นไร ถ้าแฟนหนุ่มมองว่าไร้สาระ ไม่เป็นไร แอร์ขอจ่ายเอง เนื่องจากบางอย่างตนเลือกเยอะ ทุกคนจะต้องมีความสุขไปด้วยกัน เพราะมันแต่งงานฉัน ฉันไม่ได้มีความสุขกันแค่สองคน คนที่มางานเราสำคัญที่สุด และต้องแฮปปี้กับเรา หนูเลยจัดหนักจัดเต็มทุกอย่าง ก่อนที่จะบอกทิ้งท้ายว่า โดยงานแต่งเป็นเหมือนที่ตนเองได้วาดภาพเอาไว้ และมันสมบูรณ์แบบในแบบที่มันเป็น พร้อมกันนี้ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคำอวยพร และสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ไม่อยากให้คำอวยพรของทุกคนเป็นแค่ตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แอร์จะตอบแทนทุกคนได้คือ แอร์จะประคับประคอง และทำความรักที่แอร์มีต่อไอซ์พัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้น และจะพยายามจดจำทุกโมเมนต์ที่ทุกคนพูด และที่สำคัญที่สุดคือเอาไว้ในใจตลอดไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ